ตอนนี้น้องดิวอยู่ที่มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับโรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันรอยยิ้มให้กับน้องๆนะครับวันนี้ใครที่ติดตามนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจนะครับปีใหม่นี้มีแต่รอยยิ้มนะครับทุกคนนี่ครับแม่ๆก็เป็นแฟนคลับน้องดิว
จำได้ทีเดียวเนี่ย
แม่แม่แม่ทำงานอยู่ที่นี่แหละครับอ่าที่นี่เป็นสถานที่อะไรครับแม่
ค่ะค่ะ เป็นโรงเรียนและเป็นนิธิด้วยค่ะ
อ๋อเป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดแล้วก็เป็นมูลนิธิด้วยนะครับ
เป็นมูลนิธิค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ดิวก็เข้ามาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้พี่มาแจกรอยยิ้มนะ นี่เลยค่ะวันนี้ก็สั่ง เค เอฟ ซี มานะคะเพื่อมาเลี้ยงเด็กๆนะครับ เดี๋ยวพี่ดูตับไก่ ตับไก่ให้น้องๆ
เป็นไฟล์เหมือนเราต้องไปจับหย่อนแบบคือมันแบบมันมันสั่งมาเป็นเซตให้ได้เท่านี้
เราจะจับ
แบบนี้ก็หมู
งั้นใส่อย่างนี้เลยนะคุณ
ครับผมอะไรอย่างนั้นนะใช่ครับ
มันใหญ่มาก
ฝากฝากไปวางด้วยนะ
นี่ครับจัดแล้วเราก็จะไปวางตรงโต๊ะตรงนี้ทุกคนตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น มุมที่ น้องๆหนูๆนะครับทุกคนนี่น้องๆหนูๆเขาก็จะมากินที่นี่นะครับทั้งหมดก็ประมาณร้อยกว่าคนนะครับทุกคนในวันนี้ก็จะมี
แล้วเดี๋ยวจะพากูอาไปวันเกิด ไปนะวางไว้วันเกิดที่ไหน
อิ่มสุขอิ่มใจนะคะแม่ๆวันนี้ก็
คืนนี้เหรอ
เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะเมื่อเรามีกำลังเราก็มาแบ่งปันช่วยเหลือ
หรือลืมจ้า แต่จริงนะ นักเรียนที่กำลังจะมาส่งว่า
ซึ่งกันและกันนะจะได้
ยังไงคืนนี้
จะได้แบบว่าโลกนี้จะได้น่าอยู่เรื่องราวดีๆ
คืออาร์ตอะมีวันศุกร์ด้วยใช่ปะแล้วเรียกว่าก็มามันไม่วันศุกร์เห็นเลย
หอมมากเลย เค เอฟซีอ่ะ
ตอนเป็นเด็กก็ออกตลกมาก ก็เป็นอย่างนี้หนึ่ง
นี้นะครับก็จะเป็นแบบฝ่ายโภชนาการนะครับใช่ไหมครับฝ่ายโภชนาการใช่ไหมครับอันนี้เด็กๆเขากินวันหนึ่งกี่รอบครับ
สี่สี่
เช้ากลางวันเย็น
ก็มีแล้วก็อาหารใต้วันหนึ่งอีกมื้อ
อ๋อ อ๋อ
เป็นสี่รอบ
อ๋อ แม่ทำงานที่นี่นานยัง
นานแล้วค่ะ
มีความสุขไหมครับที่ได้ทำงานกับเด็กๆอิ่มใจนะแม่เนาะ
สุขค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับเราก็ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้กับสังคมได้ดูกันนะว่าอย่างน้อยๆเรามีโอกาสนะครับเราก็มามอบโอกาสให้เด็กๆนะครับได้มีกำลังใจในการ ไปต่อในชีวิตแล้วก็เป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไปนะครับดีมากเลย
หล่อมาก
<laughs> แม่ทำงานที่นี่นานยัง
ทำไมไม่ทำนานเลย
นานแล้วอิ่มใจไหมครับ
ค่ะ
สุขใจเลยเนาะ
ทำไมไม่พาแม่เรียกมาด้วย
แม่เรียกอยู่ร้อยเอ็ด
อืม
ครับ
อันนี้ก็อยู่พัทลุง
โอ้ happy ครับเด็กๆจะลงมากี่โมงครับ
โม
หกโมงนะครับเดี๋ยวรอดูเด็กๆกันนะครับ เขาจะมาอะไรนะ สิบเอ็ด
ครับผม
อ๋อ
แล้วพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ดิวพี่ดิว
พี่ดิวเหรอ
ครับ
วันนี้เอา เค เอฟ ซี มาเลี้ยงเหรอครับ
ใช่ ทำไมหนูรู้อ่ะ
พี่เอาน้ำโค้กมาเลี้ยงด้วย
แล้วมีน้ำ
ใช่ทำไมหนูรู้ว่าพี่เอา เค เอฟ ซี มาเลี้ยง
มีน้ำเป๊ปซี่อย่างเดียว
อ๋อ มีเยอะเลยมีเฟรนช์ฟรายมีของเล่นด้วย
ของเล่นอะไรอ่ะ
ของเล่นมีรถมีเยอะแยะมากมายเลย
มีอะไรอ่ะครับ
มีสเก็ตบอร์ดด้วย
เอาไหม
เอาครับ
มีสเก็ตบอร์ดไหมครับ
หนูอยากได้สเก็ตบอร์ดเหรอ
มีไหมครับ
แต่ว่าหนูอยากได้ม้าโพนี่อ่ะ
หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
กูครับ
แทนคุณครับ
อู
แล้วมีกองไหมครับ
้ชื่อหล่อจังโตขึ้นอยากเป็นอะไรแทนคุณ
มีกองไหมครับ
โตขึ้นผมอยากเป็นชาวนา
พี่ครับ พี่นิวครับ พี่นิวครับ
<laughs> ทำไมหนูอยากเป็นชาวนา
พี่นิวครับ
ก็
ครับ
มีกองไหมครับ
หนูอยากได้กองเหรอ
มีไหมครับ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
นักดนตรี
พี่พี่ครับ
ครับ
เป็นเขาตีกลองอะไร
หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรครับ
เป็นอะไร
<laughs> อัน
ตีกลองพูดดีว่าอยากตีกลอง
<laughs>
รถรถเป็นรถขยะอะไร
หนูชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อพี่ครับ
ผมผมหนูเนี่ยหนูชื่ออะไร
พี่ครับมีของเล่นสีอะไรบ้างเหรอครับ
ตัวหนูอะชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ครับ ชื่อชื่อ
ใหญ่เลย
ชื่อน้องตู้ชื่อภู
ชื่ออะไร ชื่อน้องภูน้องภูอายุเท่าไหร่
ไม่ใช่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 คนนี้เขาชื่อเขาชื่อ
ชื่อน้องฟู
อะไรนะ
<laughs> น้องฟูเหรอ
น้องชื่อ
น้องชื่อ
สุรดิตไงน้อง
<laughs>
น้อง
รถตำรวจ
มีรถตำรวจ
กับรถแข่ง
ใช่
อย่า
หนูอยากได้อะไร หนูอยากเห็นเหรอหนูอยากเห็นกองชุด อ๋อน้องอยากเห็นกองชุด
แทนคุณจะเอาอะไร
พี่ครับรถตำรวจมีด้วยเหรอ
อยู่ที่บ้าน
แล้วก็
อยู่ที่
พี่ครับ
<laughs> ครับ
บ้านอยู่ที่ลืม
จะได้รถแข่งเลย
โอ้
รถรถแข่งเหรอ
หนูอยากได้อะไรครับ
พี่ไอ้รถได้รถใส่ถ่านแม่ครับ
แต่ต้องรอคอนเสิร์ตถึงจะเห็นกองชุด
อ๋อน้องอยากดูกองชุด
จะได้รถเนี่ย
เอ็นดูเอ็นดู
ใส่ครับ
กำลังจะไปโรงอาหารนะทุกคน ก็สำหรับดิวนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้เลี้ยงอาหารนะคะ
เดินเลยเดินเลย
เป็นอะไรที่ อิ่มสุขอิ่มใจนะครับที่ได้มาวันนี้นะ
I'm dreaming of a white Christmas, just like the one I used to know, when the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas.
ลองน้ำอะไร อะไรอยู่
ขอบพระคุณท่านที่มีน้ำใจ เลี้ยงดู เราให้สุขสันต์ ขอที่สอนลนบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงสุขใจสุขกายอย่างหมายมั่น แม้จะหวังสิ่งใดสมใจปราร ขอสวรรค์ประทานพรแทนพวกเรา
เก่งมาก
ขอทุกคนท่องบทพิจารณาอาหารพร้อมกันค่ะ
ผมด้วยนะ น่ารักมาก
ไม่พี่มันไม่ใช่ของโปรดสำหรับผม
ของโปรด
ราดเลยไหมครับดีนั่งครับ เออระวังหกครับ
กินให้อร่อยนะครับ อร่อยไหม อร่อยอ่ะมีขนมด้วยนะตรงที่ขนม
พี่ดิวมันอยู่ใกล้ๆ
นี่ขนม
หล่อไหม
เป็นขนมเค้กครับ
มองเห็นอยู่
มีรสสตรอเบอรี่ด้วยนะ
มองเห็นอยู่ค่ะ หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
น่ารักมาก ครับ อร่อยไหม ชื่ออะไร น้องอะไรนะ น้องพลน้องพลบอกอร่อยมาก
ขอเล่นขอเล่นตรงนี้ไปอะไรเพิ่มอีกยกมือนะคะ
ครับกับเด็กๆ มีความสุข อิ่มสุขอิ่มใจครับครูอาร์ตเป็นไงวันนี้
happy มากค่ะขอบคุณนะที่มาร่วมบุญกัน
อิ่มสุขเนาะอิ่มสุขอิ่มใจมากๆนะครับ
happy เลย กินเลยเริ่มแบบไปประมาณ
ครับ อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยได้กินบ่อยไหมครับ อร่อยมากน้องบอกอร่อย
นะคะเป็นเปล่าแล้วนะ มะพร้าวด้วย
นี่ไงน้องน้องที่คุยกัน
มะพร้าวมะพร้าวหวานคอนะ
เอาอะไรเพิ่มไหมครับ
มนุษย์ก็ปัญหา
เอาอะไรเพิ่มไหมครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไก่ไง
ไก่ไก่
นักเก็ตนักเก็ต
ไก่เคี้ยวได้เหรอ
เคี้ยวได้ครับ
พี่ครับ
ครับ
ไก่ไก่ผัดเผ็ดเหรอ
ใช่
ไก่
อร่อยไหมครับ
ไก่ผัดเผ็ดเหรอ
อร่อย
อันนี้ไก่ผัดเผ็ดเนี่ย
พูดเก่งมาก
นี่ครับ
ครับ
ไก่ผัดเผ็ด
ให้ขนาดใช้มือฉีกได้ไหมคะ
กินเยอะๆกินเยอะๆจะได้โตเร็วๆอร่อย ไม่ให้ออกไปเลยเหรอ
ลอยพุ่งลงมาเดี๋ยวเราชอบไปได้ เออมีซิม เลสเอฟ
ฮะ
ต้องดีได้รางวัล
วันนี้น้องๆเขาร้องเพลงให้ฟังนะครับทุกคนมีความสุข ร้องได้ไหม ครับ เออขอไม่สองตัวแล้ว ขอเป็นบั้งไฟเดือนหก อ่า ครับ เออเล่นรถ ให้ใครให้ใคร ให้ใครดี แจกให้เหรอแม่ หนูเอาหนูอยากได้รถหรืออยากได้ไอรอนแมน อยากได้รถอ่ะ เออ ชอบไหม
อยากได้รถอ่ะอยากได้รถ
พักผ่อนนะลูกพักผ่อนนะคะ พักผ่อนนะคะ อืม เด็กๆก็จะ กลับบ้านแล้วนะคะพักผ่อนแล้วนะครับ เด็กเลย บายบาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บายบาย